สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงคนในความลับนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำนะ ชาวธาตุน้ำคือชาวราศีมีนกรกฎพิจิกค่ะ ประจำเดือนสิงหาคม 2567 นะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุน้ำก่อนนะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ Page of Wands นะ คุณเป็นคนที่มีความรักมั่นคงนะคะ คุณบูชาความรักนะ สี่ดาบ The Lover ในช่วงนี้ก็มีเรื่องคิดเครียดนะคะ ก็เหมือนกับว่าคิดทบทวนมาตลอดเนาะ ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อได้ไหม มันจะเป็นยังไง หรือว่าจะหยุดแค่นี้ หรือว่าจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้แบบไหนเนาะ เพราะว่ามันเกิดความลังเลไม่มั่นใจอะค่ะ เวลาอยู่คนเดียวก็คิดเยอะคิดมากนะ Nine of Wands ค่ะ ความมั่นคงที่คุณมีให้เขาอ่ะ คุณรักเขาแบบจริงจังเนาะ10 ดาบค่ะ ก็อย่างที่มิกะบอกนะว่าช่วงนี้ก็เหมือนกับเครียดกดดันตัวเองอยู่อะค่ะ เวลาที่อยู่คนเดียวเนาะ เหมือนกับว่า ตัวคุณเองเหมือน ได้ตกผลึกตัวเอง ได้ตกผลึกความคิดตัวเองอะค่ะ ว่าจะเอายังไงต่อความสัมพันธ์เนาะ King of Pentacles The Star แต่สุดท้ายแล้วก็ ใจมีให้เขาอะค่ะ รักเขาไปเต็มประตูแล้วในตรงนี้ก็เหมือนกับถอนตัวถอนใจยากนะ พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์แหละ The Moon ค่ะ Wheel of Fortune ช่วงนี้ยิ่งตอกย้ำนะว่าคุณกำลังไม่สบายใจอยู่ คุณกำลังมี ความคิดความเครียดอยู่อะค่ะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่เนาะ เพราะว่าขึ้นมาเรียงกันเลยค่ะ ทั้ง4ดาบ ทั้ง10ดาบและ The Moon นะ คิดเยอะคิดมากไม่สบายใจค่ะ 10ไม้ ปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆนะ คุณรู้สึกเหนื่อยหนักเนาะ คุณรู้สึกว่าที่คุณแบกรับไว้ ปัญหาทุกสิ่งอย่างมันเหมือนกับว่าตัวคุณเองพยายามที่จะแบกรับมันไว้อะค่ะ มันถึงจุดจุดหนึ่งที่ชาวธาตุน้ำในหลายๆคนรู้สึกท้อกับความสัมพันธ์แบบนี้ค่ะ รู้สึกว่ามันแบบไม่สามารถแบบจะไปต่อได้แบบ มันเหมือนไม่เห็นปลายทางของ ความรัก มันเหมือนไม่เห็นปลายทางของอนาคตความสดใสของความรักที่คุณกับเขา มีให้กันตอนนี้เนาะ มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันมืดแปดด้าน มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องหา หนทางให้กับความสัมพันธ์นี้ หรือว่าหาทางออกให้กับตัวเองอะค่ะในความสัมพันธ์เนี้ย แต่จริงๆแล้วรักเขาไปแล้ว แล้วก็เหมือนกับ ตัดยากด้วย เพราะว่ามันเป็นความผูกพันที่คุณมีให้กับเขาในหลายๆคู่ค่ะ เป็นความรักลึกซึ้งเกินที่จะถอนตัวถอนใจนะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเครียดพอสมควรกับสถานะที่เป็นอยู่ กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะตอนนี้เลือกที่จะ ประคับประคองไว้ โดยที่ว่าใจหนึ่งก็รู้สึกอยากจะเดินจาก ใจหนึ่งก็รู้สึกว่า ยังไม่สามารถจะทิ้งเขาได้จริงๆ ไม่สามารถจะ move on ได้จริงๆ อยากที่จะมีเขาไว้ในความสัมพันธ์น่ะ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มันชัดเจนกว่านี้ หรือว่าจะทำยังไงให้มันสามารถไปต่อได้แบบไหลลื่นหรือว่าราบรื่นนะคะ ก็ถือว่าเก็บทุกสิ่งทุกอย่างมาคิดมาเครียดอยู่ เก็บทุกสิ่งทุกอย่างมา เรียกอะไรมันเหมือนว่าเก็บมาตกตะกอนความคิดตัวเองอยู่อะค่ะ ว่าจะเอายังไงต่อความสัมพันธ์เนาะ ต้องยอมรับค่ะ ยิ่งนานวันยิ่งผูกพัน ยิ่งนานวันยิ่งรักเขามากขึ้นกว่าเดิมนะคะ สำหรับชาวธาตุน้ำนะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขานะคะ ว่าตอนนี้พลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย ขึ้นมาเป็น 8 เหรียญนะคะ เขาก็พยายามที่จะ take care ดูแลคุณแบบเท่าที่จะทำได้เนาะ Nine of Swords ค่ะ 6 ดาบ The Devil ที่ผ่านมาเขาพยายามที่จะตัดนะ เขาพยายามที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเคลียร์ที่สุด โดยที่ว่าเขาเลือกที่จะ move on นะ เขาเลือกที่จะ ออกไปจากความสัมพันธ์นี้เหมือนกับว่าอยากที่จะตัดปัญหานี้ให้มันเด็ดขาดไปเลยนะ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะคะ The Devil ขึ้นมาเดี๋ยวเขาเป็นคนมีเสน่ห์มากๆนะ เขาเป็นคนที่มีพลังดึงดูดเพศตรงข้ามสูงมากๆค่ะ ในตรงนี้ถ้าใครได้รักเขาแล้วหรือว่าได้สานสัมพันธ์กับเขาแล้วอ่ะ จะเหมือนตัดใจยากเนาะ ผูกพันลึกซึ้งค่ะ The Chariot นะ เขาก็ไม่สามารถที่จะตัดใครคนใดคนหนึ่งได้เลย Judgment ค่ะ ยังเลือกที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ The Hermit นะ อาจจะไม่หวานแหววไม่โรแมนติก อาจจะไม่ค่อยมีเวลา take care ดูแลค่ะ แต่ก็ยังอยากมีคุณไว้ในความสัมพันธ์นี้แหละ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ มากลับไปคิดทบทวนแล้ว สุดท้ายแล้วตัวเขาเองก็ทำไม่ได้เนาะ เหมือนเขาพยายามที่จะทำแล้ว เขาพยายามที่จะตัดแล้ว เหมือนก่อนหน้านี้คุณกับเขามีปัญหามา หรือว่า มีการเลือกที่จะจบที่จะยุติความสัมพันธ์กันมา แต่สุดท้ายแล้วทำไม่ได้ค่ะ สุดท้ายแล้วเขาจะกลับเข้ามาขอโอกาสกลับเข้ามา return คืนดี กลับเข้ามาสานความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งเนาะ ปัญหาระหว่างคู่ของคุณก็เป็นเรื่องของ เขาเรียกอะไร มันเป็นเรื่องของความหึงหวงมาก่อนนะ แล้วมันก็ตามมาด้วย การคุยกันแล้วมันเกิดปัญหาเกิดทะเลาะกันเกิดปากเสียงกันอย่างเงี้ยค่ะ Justice แล้วก็ Eight of Wands เนาะ เขาก็พยายามที่จะเคลียร์แหละ เขาพยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มัน ชัดเจนที่สุด หรือว่าเขาพยายามทำให้ ทั้งคุณและใครอีกคนนึงแบบ เหมือนพยายามที่จะรักให้เท่าๆกัน พยายามที่จะทำอะไรให้มัน เสมอกันนะคะ เหมือนจะทำให้ทั้งคุณและใครคนหนึ่งสบายใจเนาะ แต่สุดท้ายแล้วเหมือนเขาก็ชัดเจนกับคุณไม่ได้ แต่เขาเลือกที่จะ เขาเรียกอะไร มันเหมือนกับว่าถ้าคุณยังอยู่ในสถานะนี้ได้ เขาก็พร้อมที่จะดูแล take care คุณแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าจะให้ชัดเจนมากกว่านี้จริงจังมากกว่านี้ เขาก็ทำไม่ได้เหมือนกันเนาะ ณ ตอนนี้นาทีนี้บอกเลยว่าเขาเลือกที่จะประคับประคองไว้ทั้งสองทางนะ แล้วก็ถ้าถามว่าการดูแล take care แล้วเวลาเขาอาจจะมีให้คุณได้น้อยลง เขาไม่ได้มีเวลาให้คุณ 100% แต่เขาพยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้กับชาวธาตุน้ำนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูนะคะว่าเขามีใจให้กับคุณไหมเอ่ย The Hanged Man ค่ะไพ่ใบแรก 8 ไม้ จากที่ แรกๆอาจจะไม่ได้ปลื้มเนาะแต่เหมือนกับว่า ขัดแย้งกันจน เหมือนปิ๊งกันอะ มันเหมือนกับว่าแรกๆอาจจะไม่ชอบขี้หน้ากันเนาะพอจับพลัดจับผลูคุยกันไปคุยกันมาเกิดปิ๊งเกิด spark กันขึ้นมาค่ะ พอได้คุยไปสักพักนึงเหมือนกับว่าได้ เรียนรู้กันมาสักพักหนึ่งรู้สึกชอบรู้สึกใช่เนาะในหลายๆคู่เป็นรักในสายงานในหลายๆคู่เป็นอะไรที่ contact ติดต่อกันแล้วเหมือนกับว่าเกิดปิ๊งเกิด spark ขึ้นมาค่ะ Temperance ขึ้นมานะในตรงนี้ค่ะ ต้องบอกเลยว่า เขาเหมือนพอยิ่งผูกพันอะมันเหมือนพอคุยไปแล้วดีลไปแล้วรู้สึกชอบรู้สึกใช่รู้สึกว่า คุณมีเสน่ห์และอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เขา อยากที่จะคุยต่ออยากที่จะคบอยากที่จะดีลเนาะสุดท้ายแล้วมีใจค่ะสุดท้ายแล้วปิ๊งสุดท้ายแล้วหลงรักค่ะ โอเคค่ะเรามาดูนะคะว่า เขาคิดจะจริงจังกับคุณไหมเอ่ย5เหรียญถามว่าเขารู้ว่าผิดไหมในความสัมพันธ์นี้เขาก็รู้ว่าผิดนะ The Tower แต่ก็เหมือนกับไม่ได้หักห้ามใจตัวเองค่ะ The World ถามว่าเขาอยากจริงจังกับคุณไหมเขาอยากที่จะมีคุณไว้ในความสัมพันธ์นะแต่เขาก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรให้มันชัดเจนได้อะ จริงจังในระดับที่สามารถคบได้ในสถานะแบบนี้คบได้ในแบบ เขาเรียกความสัมพันธ์แบบนี้ค่ะ ก็ถือว่าเขามีใจให้กับคุณแล้วก็คุณก็เป็นคนหนึ่งที่เขามาเข้ามาเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายไปของเขาอะเขาอยากมีคุณไว้ในความสัมพันธ์ค่ะ จะมีโอกาสได้เป็นตัวจริงไหมเอ่ย The Star ค่ะ คุณมีความคาดหวังเนาะ Wheel of Fortune 10 เหรียญ มีความคาดหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้เป็นตัวจริงเนาะ Eight of Swords นะคะ Eight of Swords แล้วก็7ถ้วย แล้วก็ The Moon มันก็เป็นความคาดหวังอะค่ะ ในตรงนี้ค่ะ ถามว่าจะมีโอกาสได้เป็นตัวจริงไหมนะคะในตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความคาดหวังนะคะในระดับ10เนาะแต่ก็ถือว่า มันยังมีเรื่องราวที่ยังไม่สามารถที่จะทำให้มันชัดเจนได้อะค่ะในตรงนี้เขาก็ยังนึกถึง คนที่มีคอมมิตเมนต์แล้วเนาะในตรงนี้ชาวธาตุน้ำก็เหมือนคิดเยอะคิดมากอะค่ะเหมือนกับมีความหวังแหละแล้วก็รู้ด้วยว่าอะไรๆต่างๆมันอาจจะไม่ได้เป็นไปแบบราบรื่นหรือว่าไม่ได้เป็นไปแบบได้ง่ายดายขนาดนั้นน่ะณตอนนี้เวลาเนี้ยยังไม่สามารถจะเป็นตัวจริงได้เนาะยังมีความคาดหวังอยู่แต่ว่ามันยังเป็นไม่ได้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาก็ยังไม่สามารถที่จะเคลียร์ตัวเองได้อะค่ะ ถือว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่ทุกวันเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะ ยุ่งยากพอสมควร ในการที่จะปรับสถานะให้เป็นตัวจริง ยิ่งค่อนข้างที่จะ ยากลำบากมากกว่าเดิมอะค่ะ ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นความคาดหวังแต่ยังไม่ได้สมหวังค่ะ ในตรงนี้ยังไม่ได้เป็นตัวจริงนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ Judgment ค่ะ Page of Swords 2 เหรียญ Queen of Wands ยังไงต้องบอกเลยค่ะว่าชาวธาตุน้ำนะคะ ยังมีความมั่นคงให้กับเขา เหมือนกับว่าคู่ที่โกรธกันก็จะกลับมาคืนดี return เนาะ มันเหมือนกับว่าเป็นความสัมพันธ์ที่คุณยังไม่สามารถจะตัดเขาได้จริงๆอะค่ะ แต่ตรงนี้ Judgment เนาะ เป็นสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่คุณกับเขามันเป็นเรื่องของบุญธรรมกรรมแต่งด้วยค่ะ ที่ร่วมกันมาแล้วก็ถือว่า มันยังไม่สิ้นสุดต่อกันนะคะ ก็ยังคงไปต่อในความสัมพันธ์นี้เนาะ เพราะยังตัดกันไม่ขาดนั่นเองค่ะ 10 เหรียญ 7 เหรียญ ในหลายๆครั้งค่ะ เหมือนคิดเยอะคิดมากอะ เลือกที่จะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้มันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันวนเวียนอยู่ในหัวของชาวธาตุน้ำอะค่ะ แต่สุดท้ายเราก็ทำไม่ได้เนาะ ยังวนเวียนอยู่ในความรักแบบรักซ้อนซ่อนรัก ความสัมพันธ์แบบเรา3คนอยู่อะค่ะ ในตรงนี้มันยังขึ้นมามีพลังงานขึ้นมาอยู่เนาะ 3ถ้วยค่ะ ตอกย้ำค่ะ Third Party เนาะ The Fool ค่ะ และ Nine of Swords ก็ถือว่า ชาวธาตุน้ำค่ะ เหมือนกับสุดท้ายแล้วอะค่ะ ไม่ว่ามันจะเกิดปัญหาเกิดประเด็นอะไรขึ้นก็เลือกที่จะไปต่อความสัมพันธ์เลือกที่จะให้โอกาสเขาเนาะ ในตรงนี้มันเหมือน ไม่รู้ว่าหนทางปลายทางข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง จะมีปัญหาอะไรขึ้นบ้าง แต่เลือกแค่วันนี้ขอให้ยังมีเขาอยู่ใกล้ๆ ขอให้เขายังอยู่ข้างคุณแบบเนี้ย คุณก็ยังสามารถที่จะไปต่อได้ในความสัมพันธ์นะ ก็ถือว่า ในหลายๆคู่ที่มีการกลับมา return คืนดี ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ happy ending สำหรับคุณนะคะ แต่มัน happy ending ไม่ได้นานหรอก สุดท้ายแล้วสถานการณ์มันเหตุการณ์ก็ยังวนเวียนกลับมาเป็นเหมือนเดิมปัญหาเดิมๆเรื่องเดิมๆนะ ที่ยังคงเกิดขึ้นระหว่างคู่ของคุณค่ะ อาจจะมีเรื่องให้แบบได้ทะเลาะกันบ้างเล็กๆน้อยๆเนาะในตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ในช่วงเดือนนี้อาจจะมีเรื่องผิดใจกันเกิดขึ้นได้ แต่ก็บอกเลยค่ะว่าสุดท้ายแล้วไม่ได้หลุดพ้นจากสถานะ ในความสัมพันธ์แบบคนในความลับเนาะ ยังไงแล้วยังคงที่จะไปต่อเดินหน้าสานต่อความสัมพันธ์นี้ ยังไงแล้วชาวธาตุน้ำเลือกที่จะอยู่ใน safe zone เลือกที่จะ เขาเรียกอะไรไม่ล้ำเส้นแล้วมันจะทำให้สถานะความสัมพันธ์นี้ยังคงไปต่อได้แบบเรื่อยๆอะค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์สำหรับคุณกับเขาก็ถือว่ายังคงสานความสัมพันธ์กันได้ต่อ เพราะสุดท้ายแล้วชาวธาตุน้ำใจอ่อนค่ะ ตัดเขาไม่ได้ในตรงนี้ผูกพันลึกซึ้งแล้วก็เขาเรียกอะไรจริงจังในความสัมพันธ์ด้วย ยังไงเราเลือกที่จะไปต่อทั้งที่รู้ว่าปัญหามันจะเกิดขึ้นอะไรบ้าง ทั้งที่รู้ว่าวันข้างหน้าจะต้องเจอกับอะไรบ้าง แต่เลือกที่จะขอแค่วันนี้ยังมีกันและกันอยู่ก็เลือกที่จะไปต่อความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ ค่ะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวธาตุน้ำนะคะ ราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะ ที่อยู่ในสถานะคนในความลับเนาะ ก็ขอให้อุปสรรคปัญหาต่างๆผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ